ครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่ชายปลาย เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ วันนี้พี่ชายไปธุระมานะครับเพิ่งกลับมาถึง Resort นะครับ ก็หิวหิวน้ำหิวน้ำนะครับ เลยดื่มเก๊กฮวย แต่ว่าไม่มีกับแกล้มอะไรเลยนะครับ นึกขึ้นได้ว่าในตู้เย็นมันมีเฟรนช์ฟรายเหลืออยู่สักครึ่งถุงได้นะครับ ซื้อถุงเล็กมานะครับ คือหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยไปซื้อใหม่อะไรเนี่ยนะครับ ซื้อถุงเล็กมา ทีนี้ก็มัน มันเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนในการทำเฟรนช์ฟรายทานเองนะครับ บางคนนี่ไม่มีความรู้เลยนะครับ ว่าการทอดเฟรนช์ฟรายจะต้องทอดอย่างไรอะไรยังไงนะครับ แต่สำหรับพี่ชายเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายจะทำให้ดูว่าการทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันง่ายดายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูในครัวดีกว่านะครับ ครับเนี่ยครับน่าในตู้เย็นของในช่องฟรีซของพี่ชายนะครับ ก็มี เนี่ยนะครับทำเป็นเป็นเป็น ถุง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 นะครับ เป็นเนื้อมีเนื้อมีหมูมีหมูสับมีไก่มีปลา มีอะไรทำเป็นถุงถุงนะครับทำแยกไว้นะครับ อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่ะ ปูอัดเฟรนช์ฟรายนะครับนี่นี่นี่เฟรนช์เฟรนช์ฟรายนะครับ เหลือ เหลืออยู่ครึ่งถุงนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะมา ทอดนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ครับการทอดเฟรนช์ฟรายกันนะครับ ก็หาหม้อนะครับ ใช้ใช้หม้อจะดีกว่ากระทะนะครับ เพราะว่ากระทะเนี่ยมันแบนนะครับ มันเปลืองน้ำมันนะครับถ้าถ้าหม้อนี่มันมัน จะไม่เปลืองน้ำมันนะครับ อ่า ใส่น้ำมันไปสัก อ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ต่อต่อครึ่งถุงนะครับต่อครึ่งถุงประมาณนี้นะครับ ก็ เศษหนึ่งส่วนส่วนสี่ขวดได้นะครับ แล้วก็เปิดแก๊สนะครับ อ่า เปิดแก๊สช่วงแรกเนี่ยเราจะเปิดแก๊สให้แรงก่อนนะครับ เปิดแก๊สให้แรงพอพอพอน้ำมันมันมันเริ่มจะเดือดเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยเบาแก๊ส เหลือสักครึ่งเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ พอน้ำมันเริ่มเริ่มเดือดนะครับ ก็ก็เบาเบาแก๊สนะครับอ่าเบาแก๊สแล้วก็นี่นะครับ ใส่ไปลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยอ่า นี่ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ คอยเขี่ยนะครับ เขี่ยเบาๆนะครับ อย่าให้อ่า มันฝรั่งมันมันมันหักนะครับ ต้องการจะให้จะให้มันเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันนะครับ คือทอดเนี่ยทอดพอพอเหลืองพอนะครับ พอเหลืองพอสีเหลืองทองนะครับ มันมันก็จะกรอบแล้วนะครับ ครับ พอพอมันเริ่มเหลืองๆนะครับก็พยายาม พลิกสักนิดนะครับคนสักนิดนะครับ พลิกกลับด้านสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้สีมันสวยนะครับแล้วเราก็ค่อย ตักใส่กระชอนนะครับ เพื่อจะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับรอให้สีสวยนิดหนึ่งครับอีกนิดเดียวนะครับนี่เหลืองนะครับแต่ว่าต้องการให้เป็นสีทองนะครับ ส่วนน้ำมันที่เหลือจากการทอดนะครับยังไม่ต้องทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับไว้ทอดอีกได้นะครับอ่าไว้ทอดไข่เจียวทอดอะไรก็ได้ครับทอดให้ทอดอย่างอื่นได้นะครับเพราะว่ามันเนี่ยมันจืดนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ยังใช้ได้อีกนะครับนี่กลิ่นเริ่มโชยมาแล้วครับเริ่มหอมนะครับ อ่าเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวรอยนิดเดียวนะครับรอยนิดเดียวให้สีมันสวยนิดนึง อ่า อ่าเสียงความกรอบมาแล้วครับมากรอบมาแล้ว เสียงกรุบกรับกรุบกรับแล้ว เอานะครับพอสีสวยสีทองนะครับก็ปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สนะครับอ้าวแล้วก็ ตักใส่กระชอนนะครับตักใส่กระชอน เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับอ่า ตักใส่กระชอนไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ อืม อ่านะครับ รอให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ ครับเมื่อมันสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับเห็นไหมครับเสียงกรอบ ได้ยินเสียงกรอบไหมครับในกรอบนะครับ แล้วก็เราก็มาเอานะครับมาดูทางนี้นะครับอ้าว ใช้เกลือนะครับเกลือสักสักหยิบมือเดียวนะครับหยิบมือเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่นี่นี่นะครับนะแล้วก็โรยโรยให้ให้ให้ทั่วนะครับโรยให้ทั่ว โรยให้ทั่วอ่าแค่นี้นะครับแล้วก็เขย่านะครับเขย่าเขย่านะครับเขย่า เพื่อจะให้มันมันมันเข้ากันทุกทุกชิ้นนะครับ เพื่อจะให้มันเข้ากันทุกชิ้นให้เกลือเนี่ยมันถูก ทุกชิ้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับทำไม่ยากนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ ใส่จานเลยครับเนี่ยใส่จานนี่เห็นไหมครับ ง่ายดายที่สุดนะครับ อ่า นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปกินที่ครัวกัน ประมาณสิบนาทีนะครับสิบนาทีคือทุกอย่างเสร็จสิบนาทีนะครับโอ้นี่มาดูเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆอ่าดูกรอบนะครับ อืม กรอบมากนะอร่อยเค็มนิดๆอร่อยอืม อืมอร่อยฮะอร่อยมากอ่า อืม นี่ นี่ฮะ หลายหลายคนซึ่งไม่เคยทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ จะได้ทอดเป็นนะครับ ซื้อเฟรนช์ฟรายมาเป็นถุงๆนะครับ ถุงเล็กก็พอนะครับ ทีละครึ่งถุงเนี่ยครึ่งถุงก็ได้จานหนึ่งนะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยว อืมกรอบมาก เก๊กฮวยหน่อย นี่แหละครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พี่ชายนำมาฝากนะครับ เพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยทอดเฟรนช์ฟรายไม่ไม่เป็นนะครับ ไม่เคยทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ส่วนมากก็ซื้อเขานะครับ ก็เอาเคล็ดลับมาบอกกันนะครับ เป็นเรื่องง่ายนะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครชอบสไตล์แบบนี้นะครับ กดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าแชร์กดติดตามพี่ชายด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกิ้งพี่ชายมาแล้วนะครับ ทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆ และมีสาระนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ พี่ชายขออนุญาตลานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย